สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาปลูกกะหล่ำปลีค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะกะหล่ำปลีที่เราจะปลูกนะคะ เราก็จะปลูกจากเมล็ดค่ะ เริ่มแรกเราก็จะมาเพาะเมล็ดก่อนค่ะ เราก็จะเพาะในกระถางนี้ค่ะ ก็เอาดินมาใส่เนาะ อันนี้เป็นดินที่เราซื้อมานะคะ เป็นดินอเนกประสงค์ เราผสมกับเพอร์ไลท์นะคะ อันนี้เราเอามาผสมเองเนาะ เราซื้อดินต่างหาก แล้วก็ซื้อเพอร์ไลท์ต่างหาก แล้วก็เอามาผสมกันค่ะ เพอร์ไลท์ก็ช่วยในการระบายน้ำระบายอากาศ ก็ช่วยให้เมล็ดงอกดีแล้วก็รากเดินดีนะคะ ก่อนที่เราจะหว่านเมล็ดเนาะ เราก็ใช้ก้นกระถางกดดินให้อยู่ตัวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดมาหว่าน เพราะว่าถ้าเราไม่กดดินเนี่ย เมล็ดอาจจะอยู่ลึกก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการงอกหรือไม่งอกเลยนะคะ ซองหนึ่งก็มีเท่านี้เองค่ะ มีประมาณนี้ค่ะ หนึ่งซองนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดมาหว่านกระจายให้ไปทั่วๆค่ะ การหว่านนี่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เผื่อมีพวกหอยมาทานกล้าอะไรอย่างเงี้ย หว่านในกระถางแบบนี้ก็ปลอดภัยกว่าค่ะ พอเขาโตเนี่ยเราก็ค่อยเอามาแยกกล้านะคะ เปิดข้างในก็ยังมีเหลืออยู่อีก สองสามเมล็ด แล้วก็กระจายให้ไปทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบค่ะ ก็กลบบางๆ ประมาณสักครึ่งเซนติเมตรนะคะ ไม่ต้องเยอะ ถ้าเยอะมากหนาเกินไปเนี่ยเมล็ดก็งอกช้านะคะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะ รดพอชุ่มค่ะ แล้วก็เรามีป้ายปักไว้นะ มีชื่อแล้วก็มีวันที่ที่เราเพาะเมล็ดเนาะ กันลืมค่ะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดกะหล่ำปลีไปได้เจ็ดวันค่ะ ตอนนี้เขาก็งอกได้เท่านี้แล้วค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ ตอนนี้กล้ากะหล่ำปลีของเราก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่เพาะเมล็ดจนถึงวันนี้ได้ สามสิบห้า วันค่ะ เขามีใบแท้ออกมาอย่างน้อยหนึ่งคู่แล้วนะคะ เราก็จะมาแยกกล้าค่ะ ก็ทำง่ายๆเนาะ เราก็เอากล้าออกมาจากกระถางค่ะ เราก็แยกออกมา เอากล้าที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ก็ค่อยๆดึงกล้าออกมานะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ไม่อย่างนั้นกล้าอาจหักได้นะคะ อันนี้ก็มีหลายต้น เราก็ค่อยๆดึงกล้าออกมา เราก็จะเอากล้ากะหล่ำปลีย้ายมาใส่ในกระถางนี้ค่ะ หนึ่งกระถางต่อหนึ่งต้นค่ะ เราก็ปลูกให้ลึกนะคะ ปลูกใต้ใบเลี้ยงก็จะดีค่ะ ปลูกให้ลึกหน่อยนะคะ อันนี้เราใช้ปากกาเก่าๆทำเป็นหลุมค่ะ แล้วก็เอากล้ากะหล่ำปลีใส่ลงไป เราก็เลือกต้นที่โตที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดนะคะ เอารากมา ติดดินมามากที่สุดก็จะดีนะคะ ก็ปลูกตรงส่วนนี้ ส่วนนี้จะอยู่ในดินนะคะ ใต้ใบเลี้ยงนะคะ ใต้ใบเลี้ยงค่ะ เอาปากกาเก่าๆดันรากลงไปก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาดินกลบ หลังจากย้ายกล้าเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก เมษายนค่ะ ตอนนี้กล้ากะหล่ำปลีของเรานะคะ ก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ ต้นกล้าสมบูรณ์ดีมาก ก็ถึงเวลาปลูกแล้วค่ะ เราก็จะเอากล้ากะหล่ำปลีมาปลูกในถังสีดำนี่ค่ะ อันนี้เป็นถังน้ำที่เราได้เจาะรูแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ตรงหน้าเรือนกระจกค่ะ มุมนี้มีแสงแดดเยอะหน่อยเนาะ กะหล่ำปลีชอบแสงแดดค่ะ เขาถึงจะเจริญเติบโตดีค่ะ เราได้ปรุงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ดินที่เราใช้นี้ก็มีดินจากสวน ผสมปุ๋ยหมักเอง แล้วก็ดินถุงที่เราซื้อมานะคะ สำหรับปุ๋ยที่เราจะใช้นั้นนะคะ เราก็จะใช้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดค่ะ ถ้าอยู่เมืองหนาวก็ก็มีปุ๋ยขี้ไก่ขายค่ะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ จะใช้ปุ๋ยคอกแบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีเนี่ย จะใช้ปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยเคมีก็ได้ค่ะ เราก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ทำหลุมให้ใหญ่หน่อยนะคะ เราจะปลูก กะหล่ำปลีนะคะ ก็เอากล้าออกมาค่ะ กล้าสมบูรณ์ดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ระบบรากนะคะ ระบบรากดีมากเลยนะคะ ถ้าเราเพาะเมล็ดก่อนแล้วก็แยกกล้ามาใส่ในกระถางต่างหากเดียวๆแบบนี้เนี่ย แล้วก็อนุบาลกล้า เขาก็จะเจริญเติบโตดีมากเลยนะคะ ระบบรากก็ดีด้วยนะคะ เราก็จะเอาปลูก ตอนปลูกก็ปลูกให้ลึกหน่อยนะคะ เราจะเด็ดใบข้างล่างออก แล้วก็ปลูกประมาณนี้ค่ะ ให้อยู่ในดินนะคะ ลึกหน่อยเนาะ แล้วก็เอากล้ากะหล่ำปลีใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาดินกลบ แล้วก็ที่สำคัญเราต้องกดดินให้แน่นๆน่ะนะคะ ต้องกดดินให้แน่นเลยค่ะ เพราะว่าส่วนด้านบนก็ก็จะมีกะหล่ำปลีแล้วก็จะหนักนะคะ ถ้าเรากดดินแน่นๆเขาก็จะอยู่ตัวดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ในกระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ดินที่ปลูกกะหล่ำปลีนะคะ ควรมีความร่วนซุยดีนะคะ มีการระบายน้ำได้ดี แล้วก็ควรมีอินทรีย์วัตถุสูงค่ะ ทำหลุมให้ลึกหน่อย แล้วก็ใหญ่หน่อยเนาะ แล้วก็จะเอากล้ากะหล่ำปลีใส่ลงไป ระบบรากดีมากเลยนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะเด็ดใบออกสองใบ จะปลูกให้ลึกหน่อย แล้วก็เอาดินกลบ แล้วก็ที่สำคัญกดดินให้แน่นๆค่ะ ไม่อย่างนั้นต้นกะหล่ำปลีเขาจะล้มง่ายค่ะ ก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ การดูแลทั่วไปตอนนี้ก็ง่ายๆค่ะ เราก็รดน้ำเมื่อดินแห้งค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ เราก็มีกล้ากะหล่ำปลีเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ที่อยู่ในกล่องพลาสติกนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะเอามาปลูกที่สวนผักค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนผักเช่านะคะ ที่เราจะมาปลูกค่ะ ที่เห็นนั้นก็เป็นต้นแอปเปิลกำลังออกดอกเลยค่ะ เราก็ได้คนหลุมนะคะ พร้อมที่จะปลูกกะหล่ำปลีค่ะ ในหลุมนั้นเราก็ใส่ดินถุงลงไปนะคะ เป็นดินถุงที่เราซื้อมาเนาะ ผสมกับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เราซื้อมาค่ะ ก่อนจะปลูกเราก็ผสมดินให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะกล้ากะหล่ำปลีนะคะ โตเยอะเลยนะคะ ก็ถึงเวลาปลูกแล้วเนาะ ระบบรากดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ถึงเวลาปลูกแล้วค่ะ เราก็ปลูกให้ลึกหน่อยประมาณนี้นะคะ ก็เอาใส่ลงไป เอาดินกลบแล้วก็กลบดินให้แน่นๆค่ะ ง่ายๆเท่านี้เองค่ะ หลุมอื่นก็เหมือนกันเนาะ เราก็ทำเหมือนกันค่ะ เราก็ผสมดินให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ขุดหลุมให้ลึกหน่อย แล้วก็เอากล้ากะหล่ำปลีออกมา อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ระบบรากดีมากเลยนะคะ เราก็ปลูกให้ลึกหน่อย เอาดินกลบ แล้วก็กดดินให้แน่นๆค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ วันนี้วันที่สามพฤษภาคมค่ะ ก็จะมาอัปเดตกะหล่ำปลีค่ะ ตอนนี้เขาโตขึ้นเยอะเลยนะคะ มีสุขภาพดีมากเลยค่ะ ใบก็โตเยอะเลย ทุกกระถางเลยนะคะ การเจริญเติบโตดีมากเลยค่ะ